อันนี้ก็เป็นระหว่างทางนะครับ อ่า นี่คือทางขึ้นฆูนุงซีลีปัตนะครับ สู่ชีวิตนะครับทุกคน เรามาครึ่งทางแล้วนะทุกคน นู่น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  ที่เราอยากไปนู่นเห็นหรือเปล่าครับทุกคนนู่น นู่น โอเคไปกันต่อ ไปกันต่อพวก อุปสรรคหนึ่งนะครับทุกคนเวลาอ่ามาด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับซ้อนท้ายสองคนนะครับ ก็ต้องเสียสละเดินคนหนึ่งนะครับเพราะว่ารถ ขึ้นไม่ไหวนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ เราจะไป เที่ยวนะครับฆูนุงซีลีปัตนะครับตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ อ่าสำหรับ ระหว่างทางนะครับระหว่างทางขึ้นฆูนุงซีลีปัตนั้นเป็นยังไงผมได้ถ่ายคลิปไว้ก่อนนั้นนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็พาหนะในการเดินทางนะครับ รถเวฟครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปนะครับ ไปดูพระอาทิตย์ตก อ่า นี่ครับพระอาทิตย์ตก โอ้ยังไม่เห็นนี่ครับทุกคน โอ้โหนี่คือยอดเขาแต่ยังไม่ถึงนะ นี่โอ้โหงามมากแต่หมอกไม่มี อ่านี่ครับ ใครชอบแนวประประประจนภัยนะครับ นี่มาได้ต้องฆูนุงซีลีปัตเท่านั้นนะครับ นี่ นี่งามมากครับทุกคน เอาละไปกันต่อ นี่ยังไม่ถึงข้างบนนะครับ งามขนาดนี้เลยนะครับ นี่คือวิวข้างล่างนะครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ บนยอดฆูนุงซีลีปัตนะครับ นี่ นี่ก็เป็น วิวข้างบนนะครับ งามมากๆ อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายเอ้ยช่วงเย็นนะครับช่วงเย็น <laughs> อันนี้เป็นช่วงเย็นช่วงเย็น อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นอีกทีนะครับตอนเช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเช้าจะมีหมอกเยอะหรือเปล่าแต่ว่า ตอนเย็นนะครับไม่ค่อยมีหมอก นี่คือ ตอนเช้านะครับทุกคน อ่า หกหกโมงพอดี นี่นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะครับ หมอกนี่เยอะจริงๆครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ หมอกเยอะเกินนะครับ ไปกันต่อ ตอนเช้าหมอกเยอะหน่อยนะครับ โอเคไปแล้วครับเรากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรนั้นติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอปิดคลิป
เพียงเท่านี้
เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ